มาต่อกันที่เรื่องราวของทีมกิเลนผยองนะคะเมืองทองยูไนเต็ดนะคะดีกรีแชมป์ไทยพรีเมียร์ลีก2สมัยค่ะก็เตรียมเปิดตัวกุนซือคนใหม่คาร์ลอส โรเบโต คาร์โวโยและนักเตะเซ็นสัญญาล่าสุดอย่างเป็นทางการนะคะพร้อมกับตอบข้อซักถามในทุกรายละเอียดให้กับสื่อมวลชนและแฟนบอลนะคะในวันที่ 18 มกราคมนี้ค่ะ รายงานล่าสุดนะคะจากทีมแชมป์ไทยพรีเมียร์ลีก2สมัยซ้อนกิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดโดยนายรณฤทธิ์ซื่อวาจาผู้จัดการทั่วไปออกหนังสือเชิญสื่อมวลชนทุกแขนงเปิดเผยหัวหน้าผู้ฝึกสอนคนล่าสุดของทีมที่จะเข้ามารับบทบาทสำคัญของทีมในซีซั่น 2011 ลงตัวที่มิสเตอร์คาร์ลอส โรเบโต คาร์วโยอดีตกุนซือทีมชาติไทยชุดอันดับที่ 4 เอเชียนเกมที่ปักกิ่งนะคะทีมแชมป์รัฐริโอโบตาโฟโกนะคะแล้วก็ทีมบางกอกกล๊าส FC ดีกรีระดับอินเตอร์เต็มพิกัดพร้อมกับในเรื่องของขบวนนักเตะชุดล่าสุดนะคะที่เพิ่งจรดปากกาเซ็นสัญญาเข้าสู่ทีมก็เตรียมตอบข้อซักถามต่อสื่อมวลชนและแฟนบอลอย่างเปิดเผยในวันอังคารที่ 18 มกราคมนี้ตั้งแต่ช่วงเวลา 15:30 น.จน เป็นต้นไปนะคะจากนี้โดยนายรณฤทธิ์ซื่อวาจาผู้จัดการทีมทั่วไปนะคะบอกว่าทันทีที่มิสเตอร์คาร์ลอสทราบถึงความต้องการของเราในการที่จะได้ตัวมาคุมทีมอย่างจริงจังรวมถึงพิจารณาเป้าหมายของทีมในปีนี้และรายละเอียดต่างๆของสัญญาเจ้าตัวก็ตอบตกลงโดยทันทีโดยทางสโมสรก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างมากที่จะได้ตัวโค้ชที่ทางสโมสรให้ความสนใจมานานโดยทางมิสเตอร์คาร์ลอสจะเดินทางมาถึงไทยด้วยสายการบิน Air France 242 เวลาประมาณเที่ยงวันของวันอังคารนี้ก่อนจะมุ่งสู่สนามยามาฮ่าสเตเดียมเพื่อแถลงข่าวการรับหน้าที่เฮดโค้ชของทีมทันทีพร้อมกับความเป้าหมายในฤดูกาลนี้ด้วยนะคะ นอกเหนือจากนี้แล้วนะคะทางด้านของบิ๊กเป้ก็ยังบอกว่านอกเหนือจากกุนซือของทีมที่มาปรากฏตัวต่อสื่อมวลชนและก็แฟนบอลแล้วนะคะทางสโมสรก็ยังเปิดเผยตัวนักเตะชุดล่าสุดที่ทีมนั้นดึงเข้ามาสู่ทีมไล่ตั้งแต่เชสเรมานโทนี่คาริโอนะคะวีระเกิดพุทธาและมิโลสลาฟทอสนะคะก็จะพร้อมค่ะที่จะเปิดเผยหมายเลขเสื้อแล้วก็ให้สัมภาษณ์อย่างเป็นทางการอีกด้วยค่ะ